ปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งแต่คือการเข้าใจ ในเส้นทางของธรรมะคำว่าปล่อยวางมักถูกเข้าใจผิดอยู่เสมอ บางคนคิดว่าปล่อยวางคือการไม่รับผิดชอบคือการทอดทิ้งความรู้สึก ทอดทิ้งคนทอดทิ้งงานหรือแม้กระทั่งทอดทิ้งชีวิต แต่แท้จริงแล้วปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งไม่ใช่การหลีกหนี และไม่ใช่การปฏิเสธสิ่งใดเลยหากแต่คือการเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ววางลงด้วยใจที่สงบ การปล่อยวางในทางธรรมะเป็นผลของการเจริญปัญญา เป็นผลของการมองเห็นธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเราเห็นว่าสรรพสิ่งล้วนแปรเปลี่ยนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริงจิตจึงวาง ไม่ใช่ด้วยความเบื่อหน่ายแต่ด้วยความเข้าใจ การเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าทุกอย่างล้วนมีเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลำพังหรือควบคุมได้ตามใจเราจะทำให้ใจเราคลาย ไม่ยึดไม่เหนี่ยวไม่กำหนดว่าต้องได้อย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ และเมื่อความยึดลดลงความทุกข์ก็ลดลงด้วย ลองสังเกตเวลาที่เราทุกข์เราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งนั้นหายไป แต่เราทุกข์เพราะใจไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้น เราไม่ได้ทุกข์เพราะคนที่เรารักจากไปแต่ทุกข์เพราะเราไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมเข้าใจว่าเขาก็เป็นธรรมดาอย่างนั้น เราไม่ได้ทุกข์เพราะงานไม่ได้ดังหวัง แต่ทุกข์เพราะใจของเราไม่สามารถรับความไม่แน่นอนของชีวิตได้ ดังนั้นการปล่อยวางจึงเป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งไม่ใช่เรื่องผิวเผิน ไม่ใช่การหนีปัญหาแต่คือการมองปัญหาให้ทะลุแล้ววางใจอย่างถูกต้อง ไม่แบกไว้ไม่ใส่อารมณ์เพิ่มเข้าไปไม่กอดมันไว้เป็นภาระ แต่ให้มันเป็นแค่เรื่องหนึ่งที่ผ่านมาและผ่านไป การปล่อยวางในพุทธศาสนาไม่ได้แปลว่าละเลยหน้าที่ หรือไม่ใส่ใจความรักความสัมพันธ์แต่หมายถึงการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ด้วยความรับผิดชอบแต่ไม่ยึดถือว่าผลจะต้องเป็นไปอย่างใจด้วยใจที่รู้เท่าทัน ด้วยใจที่อ่อนโยนและเข้าใจในความไม่แน่นอนของชีวิต เราสามารถรักได้อย่างลึกซึ้งและพร้อมปล่อยได้เมื่อถึงเวลา เพราะรู้ว่าความรักที่แท้ไม่ใช่การยึดแต่คือการให้การเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันด้วยความกรุณา เราสามารถทำงานอย่างสุดกำลังและปล่อยผลได้เพราะรู้ว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราโดยถาวรทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย เราสามารถมีความหวังได้แต่ไม่แบกหวังจนกลายเป็นความทุกข์ เพราะเราเข้าใจว่าแม้จะหวังแต่ก็ต้องรับได้หากสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น ดังนั้นการปล่อยวางจึงไม่ใช่การปฏิเสธชีวิต หากแต่คือการอยู่กับชีวิตอย่างรู้เท่าทัน เป็นการวางใจให้นิ่งสงบแต่ไม่เฉยชา เป็นการยอมรับความจริงโดยไม่ยอมจำนนต่อความทุกข์ เป็นการหยุดดิ้นรนในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และหันกลับมาทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่ควบคุมได้ ยิ่งเข้าใจมากเท่าไหร่ก็ยิ่งวางได้ลึกเท่านั้น ยิ่งมีปัญญาเท่าไรใจก็ยิ่งเบาสบาย การปล่อยวางไม่ใช่จุดจบของความผูกพัน แต่คือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ เมื่อเข้าใจจึงวาง เมื่อวางจึงเป็นอิสระ อิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการไม่มีสิ่งผูกมัด แต่เกิดจากการที่ใจไม่ยึดแม้สิ่งที่ผูกมัดก็ยังอยู่ นี่แหละคือธรรมะของการปล่อยวางที่แท้จริง การปล่อยวางในรายละเอียดของชีวิต ในชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่มากระทบใจ ทั้งเรื่องเล็กน้อยและเรื่องใหญ่โตบางครั้งเป็นเพียงคำพูดเล็กๆของใครบางคน แต่เรากลับเก็บเอามาคิดทั้งวันบางครั้งเป็นแค่ความผิดพลาดเล็กน้อย แต่เรากลับตำหนิตัวเองซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จบความคิดเหล่านี้ เมื่อไม่ได้ปล่อยวาง มันจะฝังแน่นกลายเป็นพลังลบ และทำให้เราหมดแรงหมดใจในการดำเนินชีวิต เราจะเห็นได้ว่าปัญหาส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่เรื่องที่เกิดขึ้น แต่อยู่ที่ใจของเราที่ไปเกาะเกี่ยวเรื่องนั้นต่างหากยิ่งก่อยิ่งคิดยิ่งยึด ความทุกข์ก็ยิ่งใหญ่แม้บางเรื่องไม่มีอะไรเลยก็กลายเป็นภูเขาได้ในใจของเรา การปล่อยวางจึงไม่ใช่แค่เรื่องปรัชญาแต่คือศิลปะในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เราจะวางได้ต้องเริ่มจากการรู้ทัน ความคิดรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วค่อยๆถอยห่างจากมันอย่างเมตตาไม่ใช่กดข่มแต่คือยอมรับว่ามีแล้วค่อยวางไม่แบก ลองมองดูอารมณ์เศร้าอารมณ์โกรธความรู้สึกผิดความกลัวความหวัง ทุกสิ่งที่ผุดขึ้นในใจล้วนมาแล้วก็ไปมันไม่มีสิ่งใดอยู่ถาวร แต่ที่เราทุกข์เพราะเราอยู่กับมันนานเกินไป เพราะใจเราไม่รู้จักวาง ปล่อยวางไม่ใช่ความเฉยชาแต่คือความกล้าอย่างแท้จริง บางคนเข้าใจผิดคิดว่าการปล่อยวางคือการไม่แยแสต่อสิ่งรอบตัว กลายเป็นการปฏิเสธความรู้สึกกลายเป็นความเย็นชาหรือด้านชา แต่แท้จริงแล้วการปล่อยวางคือการกล้าหันหน้าเข้าหาความจริงกล้ายอมรับว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว และเราจะไม่ให้มันบั่นทอนหัวใจอีก ลองคิดดูว่าการเก็บความโกรธไว้ในใจคือการยอมให้คนที่ทำร้ายเราอยู่ ในใจเราต่อไปทุกวันแต่การให้อภัยการวางใจคือการไม่อนุญาตให้เขาทำร้ายใจเราอีกแล้ว นี่คืออิสรภาพของผู้ที่รู้จักปล่อยวาง การฝึกวางต้องเริ่มจากการเข้าใจและยอมรับ คนที่ปล่อยวางได้ไม่ใช่คนที่ไม่เจอปัญหาแต่คือคนที่เข้าใจว่าปัญหาคือส่วนหนึ่งของชีวิต และยิ่งเราฝึกปล่อยได้ในเรื่องเล็กๆเราก็จะวางได้ง่ายขึ้นในเรื่องใหญ่ วางความคาดหวังที่เกินเหตุ วางความต้องการที่ไม่จำเป็น วางภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นเกี่ยวกับชีวิตและตัวเอง วางอดีตที่แก้ไขไม่ได้ วางอนาคตที่ยังไม่เกิด ปล่อยไม่ใช่เพราะเบื่อแต่เพราะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดควบคุมได้หมด วางไม่ใช่เพราะสิ้นหวังแต่เพราะรู้ว่าการวางทำให้ใจเบาและพร้อมสำหรับก้าวต่อไป การปล่อยวางกับความรัก ในความรักเรามักยึดไว้มากที่สุดกลัวการสูญเสียกลัวความเปลี่ยนแปลง กลัวไม่เป็นที่รักจึงพยายามควบคุมจับยึดกอดไว้แน่นแต่ในที่สุดกลับทุกข์เอง ความรักที่แท้จริงจะมาพร้อมกับปัญญาคือรักอย่างเข้าใจ ไม่ยึดเอาอีกฝ่ายมาเติมเต็มความว่างในใจแต่รักจากใจที่เต็มแล้ว พร้อมจะให้พร้อมจะเข้าใจพร้อมจะวางเมื่อถึงเวลา การปล่อยวางในความสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงการเดินจากไปเสมอไป แต่หมายถึงการไม่บีบไม่กดไม่ควบคุมไม่ยึดว่าคนคนนี้จะต้องเป็นของเราในรูปแบบเดิมตลอดไป เป็นการเคารพในเส้นทางของกันและกันแม้กระทั่งวันที่ต้องแยกจากกัน ก็ไม่ต้องทุกข์มากเกินไปเพราะเราเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย บทสรุปที่ค่อยๆงอกงามในใจ ผู้ที่รู้จักปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักไม่ห่วงไม่ทำไม่พยายาม แต่หมายถึงเขาทำทุกอย่างด้วยใจเต็มที่แล้วก็ยอมรับผลด้วยใจสงบ เขารักด้วยใจที่อิสระ เขาทำด้วยใจที่ไม่หวังผลเกินไป เขาอยู่กับโลกด้วยใจที่เข้าใจธรรมชาติของโลก เมื่อเข้าใจจึงวางได้ เมื่อวางได้ใจจึงสงบ เมื่อสงบใจจึงเป็นอิสระ และในอิสรภาพนั้นเราจะพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องแบก ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องขอ แต่เกิดขึ้นเองในใจที่รู้จักคำว่าพอและปล่อย ปล่อยวางกับความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ หลายครั้งที่ใจเราเต็มไปด้วยความว้าวุ่นเพราะอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความกลัวความเสียใจหรือความกังวล เรามักพยายามผลักไสหรือปิดกั้นอารมณ์เหล่านั้นบางครั้งก็พยายามซ่อนหรือแม้แต่หลีกหนี แต่ในทางธรรมการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องกลั้นใจ หรือปฏิเสธอารมณ์เหล่านั้นแต่เป็นการเห็นความรู้สึกนั้นๆอย่างชัดเจน ด้วยใจที่ไม่ตัดสินไม่ปฏิเสธและไม่ยึดติด เหมือนกับการที่เราเป็นผู้สังเกตการอยู่กับความรู้สึกนั้นด้วยความเมตตา ให้ความรู้สึกได้เกิดขึ้นและผ่านไปเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ความโกรธนั้นไม่ใช่ตัวตนเราความเศร้านั้นก็ไม่ใช่ตัวตนเรา แต่เป็นปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดและดับไป เมื่อเราเข้าใจและยอมรับเช่นนี้ความรู้สึกเหล่านั้นจะไม่ทำร้ายใจเราอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตที่ช่วยให้ใจเราเข้มแข็งขึ้น ปล่อยวางและการกระทำในชีวิตประจำวัน การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะละเลยหน้าที่หรือไม่ลงมือทำอะไรเลย แต่หมายถึงการลงมือทำด้วยความตั้งใจเต็มที่พร้อมใจที่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ตัวอย่างเช่นเมื่อเราทำงานหนึ่งชิ้น เราควรทำด้วยความมุ่งมั่นและรับผิดชอบเต็มที่ แต่ไม่ใช่ไปกดดันใจตัวเองให้เครียดหรือวิตกกังวลกับผลลัพธ์ที่อาจจะไม่เป็นไปตามคาด เพราะผลลัพธ์นั้นล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยมากมายที่เราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด การปล่อยวางในที่นี้คือการยอมรับผลที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือร้าย ด้วยใจที่นิ่งและสงบและพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับปรุงในครั้งต่อไป ปล่อยวางกับการยึดติดในตัวตนและความเป็นเรา ตัวตนที่เรายึดถือว่าเป็นเราบางครั้งกลายเป็นกับดักของความทุกข์ เพราะเราพยายามรักษาภาพลักษณ์ความสำเร็จ หรือความดีของตัวเองไว้ ในธรรมะเราถูกสอนให้เข้าใจว่าตัวตนที่เรายึดถือเป็นเพียงสภาวะชั่วคราว เกิดขึ้นจากการรวมกันของกายและใจและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การปล่อยวางในส่วนนี้คือการไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์หรือสถานะที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฉันต้องเก่งต้องดีต้องสมบูรณ์ แต่กลับมารับรู้และยอมรับความจริงของตัวเองอย่างใจเปิดกว้าง นี่คือการวางใจในความไม่เที่ยงของตัวตนและเข้าใจว่าเรา คือการไหลเวียนของสภาพธรรมต่างๆไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งถาวร ปล่อยวางอย่างไรในภาวะวิกฤต ในช่วงเวลาที่เราประสบกับความทุกข์หนัก เช่นการสูญเสียการเจ็บป่วย หรือความผิดหวังอย่างรุนแรงการปล่อยวางอาจดูเหมือนเป็นเรื่องยากลำบาก แต่ความจริงคือการปล่อยวางในช่วงเวลานี้คือการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น เป็นการยอมรับความจริงโดยไม่มีความต้านทาน ไม่จำเป็นต้องเร่งปล่อยวางทันทีทันใด แต่ให้ใจได้มีโอกาสรับรู้ทุกข์นั้นอย่างเต็มที่ ด้วยความเมตตาและในที่สุดค่อยๆปล่อยวางความหนักหน่วงนั้น ด้วยความอดทนและปัญญา การปล่อยวางไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดหายไปในทันที แต่ทำให้เราไม่ถูกความเจ็บปวดนั้นกักขังไว้ในใจ และเปิดโอกาสให้ใจได้ฟื้นฟูอย่างค่อยเป็นค่อยไป ปล่อยวางคือการเข้าใจไม่ใช่การทิ้ง เป็นการรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกและอารมณ์โดยไม่ยึดติด เป็นการทำหน้าที่ด้วยความตั้งใจแต่ไม่ยึดมั่นในผลลัพธ์ เป็นการรับรู้ความไม่เที่ยงของตัวตนและสรรพสิ่ง เป็นการยอมรับความจริงในทุกสถานการณ์ด้วยใจที่เมตตาและอดทน เป็นกระบวนการฝึกฝนที่ต้องใช้เวลาและความเข้าใจ ปล่อยวางกับการยอมรับปัจจุบันขณะ หนึ่งในหัวใจสำคัญของการปล่อยวางคือการยอมรับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงการรับรู้ว่าช่วงเวลานี้กำลังเกิดขึ้น แต่คือการยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ทั้งสุขทุกข์สบายไม่สบายโดยไม่มีการตัดสินว่า ควร หรือไม่ควร เมื่อใจเรายอมรับอย่างเต็มที่ปล่อยวางความคาดหวัง หรือความต้องการให้โลกเป็นไปตามใจ เราจะพบความสงบที่แท้จริง เพราะเราไม่ต่อสู้กับความจริงแต่เราร่วมอยู่กับมันด้วยความเข้าใจ การฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้เท่าทันนี้เป็นทางสายกลางที่ช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในอดีตที่เลือนลาง หรือไม่กังวลเกินเหตุต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปล่อยวางกับการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่ง การเข้าใจและปล่อยวางกับความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ยากแต่จำเป็น เรามักยึดติดกับความมั่นคงและความแน่นอนแต่ธรรมชาติของโลกคือ ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่หรือความรู้สึก การปล่อยวางคือการยอมรับความไม่เที่ยงนี้อย่างลึกซึ้ง ไม่เพียงแค่ยอมรับในทางความคิดแต่ยอมรับในทางใจด้วยความสงบและเมตตา เมื่อตระหนักเช่นนี้ความกลัวต่อการสูญเสียหรือความเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆจางหายไป ปล่อยวางและความเมตตา การปล่อยวางไม่ใช่การเป็นคนใจแข็งหรือไม่สนใจใคร แต่เป็นการปล่อยวางด้วยความเมตตาต่อทั้งตนเองและผู้อื่น ใจที่ปล่อยวางได้จะไม่ตัดสินไม่ตำหนิแต่เข้าใจและเห็นใจ เมื่อเราเมตตาต่อตัวเองเราจะไม่ทรมานใจด้วยความคาดหวังหรือความโกรธ และเมื่อเรามีเมตตาต่อผู้อื่น เราจะไม่ยึดติดกับความผิดหวังหรือความคาดหวังในคนอื่น ความเมตตาคือพลังสำคัญที่ช่วยให้เราปล่อยวางได้อย่างแท้จริง ปล่อยวางในภาวะที่ต้องตัดสินใจ ชีวิตมีหลายช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องคิดหรือไม่ต้องรับผิดชอบ แต่คือการคิดอย่างมีสติมีปัญญาไม่ปล่อยใจว้าวุ่นไปกับความกลัวหรือความโลภ หลังจากตัดสินใจแล้วการปล่อยวางคือการยอมรับผลของการตัดสินใจนั้น ไม่โทษตัวเองหรือผู้อื่น ใจที่ปล่อยวางจะพร้อมเปิดรับทางเลือกใหม่ๆ โดยไม่ติดอยู่กับอดีต ปล่อยวางกับความสุขที่แท้จริง การปล่อยวางนำเราไปสู่ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ความสุขแบบนี้เป็นความสุขจากภายในใจที่เกิดจากการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและใจตัวเอง ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการได้มากหรือการปฏิเสธความทุกข์ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากใจที่เป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางกับความคาดหวังและการยอมรับ ความคาดหวังคือหนึ่งในต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ใจเราเกิดความทุกข์ เพราะเมื่อความจริงไม่เป็นไปตามความคาดหวังใจเราก็เสียใจเสียสมดุลและเจ็บปวด การปล่อยวางจึงเริ่มจากการเข้าใจว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นคนสถานการณ์หรือผลลัพธ์ที่หวังไว้ ปล่อยวางความคาดหวัง ไม่ใช่หมายความว่า เราไม่ควรหวังหรือไม่ตั้งเป้าหมาย แต่เป็นการตั้งเป้าหมายด้วยความเข้าใจว่าสิ่งใดที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ก็ยินดีที่จะยอมรับผลที่เกิดขึ้นอย่างไม่ยึดติด การฝึกใจเช่นนี้ทำให้เรามีความสุขแม้ในวันที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่หวัง ปล่อยวางและการให้อภัย การปล่อยวางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น หลายครั้งที่ใจเราถูกตรึงด้วยความโกรธความเกลียดชัง หรือความผิดหวังที่คนอื่นทำไว้ การเก็บอารมณ์เหล่านี้ไว้ไม่ได้ทำร้ายใครนอกจากตัวเราเอง การให้อภัยคือการปล่อยวางพันธนาการเหล่านั้น ไม่ใช่การลืมหรือยอมรับการกระทำผิด แต่เป็นการปล่อยใจไม่ให้ความรู้สึกเหล่านั้นกักขังตัวเราไว้ เมื่อเรายอมปล่อยวางในทางนี้ใจจะเปิดกว้างและสงบมากขึ้น เหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงผ่านเมฆหมอกที่เคยบดบัง ปล่อยวางกับความไม่แน่นอนของชีวิต ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร บางครั้งเรารู้สึกกลัวหรือวิตกกังวล เพราะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น การปล่อยวางความกลัวนี้คือการฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน อย่างมั่นคงและเข้าใจความไม่แน่นอนเป็นธรรมชาติของชีวิต เมื่อเรายอมรับความไม่แน่นอนนี้เราจะลดความเครียดและความวิตกกังวลลงได้อย่างมาก ปล่อยวางคือการเปิดใจให้กว้างขึ้น เมื่อใจเราปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นใจจะเปิดกว้างรับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายขึ้น เราไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องกลัวความสูญเสียเพราะใจเราไม่ยึดติด ความเปิดกว้างนี้ทำให้เราเห็นความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตในทุกขณะ ปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งแต่คือการเข้าใจ คือหัวใจของการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและปัญญา เมื่อเราเข้าใจและฝึกฝนปล่อยวางในทุกแง่มุมของชีวิต ใจเราจะสงบมีความสุขและเป็นอิสระ ความทุกข์จะไม่กลายเป็นภาระหนักหน่วงอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดันให้เราเติบโตขึ้นอย่างมีปัญญา นี่คือเส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริงและความสงบที่ยั่งยืน ปล่อยวางกับความสมดุลในชีวิต การปล่อยวางไม่ใช่การปล่อยใจให้ล่องลอยไร้จุดหมาย แต่เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการทำกับการวาง ในชีวิตเราต้องทำหน้าที่ต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวงาน และตัวเองแต่ไม่ควรปล่อยให้ความยึดมั่นถือมั่นในผลหรือความคาดหวังกลายเป็นความทุกข์ที่เกินจำเป็น สมดุลนี้เกิดขึ้นจากการรู้ตัวว่า ขณะนี้ฉันทำสิ่งนี้อยู่และฉันจะวางใจเมื่อถึงเวลา เช่นเดียวกับการเดินบนเส้นเชือกคนที่เดินอย่างมั่นคงต้องรู้จักปรับตัว ไม่เร่งไม่ช้าเกินไปและรู้จักปล่อยวางเมื่อล้มลงเพื่อพร้อมลุกขึ้นใหม่ ปล่อยวางกับการมีสติรู้ตัว การปล่อยวางต้องอาศัย สติ หรือการรู้ตัวในทุกขณะ เมื่อเรามีสติเราจะไม่ถูกความคิดและอารมณ์พัดพาไปโดยไม่รู้ตัว แต่จะเห็นความจริงของสถานการณ์และความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน สติเป็นเหมือนแสงสว่างที่ช่วยให้เรามองเห็นหนทางปล่อยวาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์งานหรือความทุกข์ใจส่วนตัว ปล่อยวางกับการเจริญปัญญา การปล่อยวางที่แท้จริงต้องมีปัญญา คือความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งทั้งปวง ปัญญาทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งใดควรถือไว้สิ่งใดควรปล่อยวาง ปัญญายังช่วยให้เราตัดสินใจอย่างชาญฉลาดไม่ยึดติดในอารมณ์หรือความคิดที่ผิดพลาด ดังนั้นการปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นผลของการเจริญสติและปัญญาควบคู่กันไป ปล่อยวางคือทางสู่ความสุขแท้ การปล่อยวางพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขชั่วคราวที่มาจากสิ่งภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดจากใจที่สงบปลอดโปร่งและมีอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อใจเราปล่อยวางได้ชีวิตจะเป็นไปอย่างเบาสบายไม่ต้องแบกความทุกข์หรือความกังวลเกินจำเป็น ปล่อยวางกับการเปิดรับความเปลี่ยนแปลง ชีวิตนี้ไม่เคยหยุดนิ่งทุกสิ่งล้วนเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การปล่อยวางช่วยให้เราพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างมีสติและปัญญา แทนที่จะยึดติดกับสิ่งที่เคยเป็นหรือกลัวการสูญเสียเราฝึกใจให้เปิดรับสิ่งใหม่ๆด้วยความเมตตาและความเข้าใจว่าทุกสิ่งมีวัฏจักรของมันเอง การเปิดรับความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เราไม่ตกอยู่ในกรอบของความกลัวและสามารถปรับตัวได้อย่างยืดหยุ่น ปล่อยวางกับการปล่อยใจในภาวะที่ไม่แน่นอน เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนเช่น ความเจ็บป่วยการสูญเสียหรือความล้มเหลวการปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการปล่อยใจให้ว่างและรับรู้ความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้านทาน นี่คือการฝึกให้ใจแข็งแรงและสงบในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใด ปล่อยวางกับความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ความสุขและความสงบเกิดขึ้นได้จากการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ไม่ใช่การหวนคิดถึงอดีต หรือวิตกกังวลถึงอนาคตแต่คือการมีสติรู้ตัวในสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ การปล่อยวางทำให้เราปลดปล่อยความคิดฟุ้งซ่าน และเปิดใจรับความงามของปัจจุบันขณะอย่างลึกซึ้ง การปล่อยวางคือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและจิตใจอย่างถ่องแท้ ไม่ใช่การทิ้งสิ่งใดแต่เป็นการยอมรับและวางใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นศิลปะของการดำเนินชีวิตด้วยความสงบมีสติและปัญญา เมื่อเราปล่อยวางได้อย่างแท้จริงใจเราจะเบาสบายและพบกับความสุขที่ยั่งยืน ปล่อยวางกับการฝึกสติและเจริญสมาธิ หนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราปล่อยวางได้จริงคือการฝึกสติและสมาธิ เมื่อใจเรามีสติรู้ตัวอยู่เสมอจะช่วยให้เราสังเกตเห็นความคิด ความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่หลงเข้าไปในความว้าวุ่นนั้น การเจริญสมาธิช่วยให้ใจนิ่งสงบลดความวุ่นวายของจิตใจ และเป็นพื้นฐานสำคัญในการปล่อยวางอย่างแท้จริง ปล่อยวางและการพัฒนาปัญญา วิปัสสนา การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกชั่วคราวแต่เป็นผลของปัญญา คือการเข้าใจลักษณะของสรรพสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน การเจริญปัญญาอย่างต่อเนื่องทำให้เราสามารถแยกแยะสิ่งที่ควรยึดถือ และสิ่งที่ควรปล่อยวางได้อย่างชัดเจน นี่คือเส้นทางสู่นิพพาน หรือความหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง ปล่อยวางกับการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยให้ชีวิตไร้จุดหมาย หรือไม่รับผิดชอบ แต่หมายความว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายด้วยใจที่ไม่ถูกพันธนาการด้วยความยึดมั่นถือมั่น เราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เรารักและห่วงใยแต่ไม่ครอบงำและกักขังใจตัวเองและผู้อื่น ด้วยวิธีนี้ชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความสงบความสุขและความอิสระอย่างแท้จริง